คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ อาจารย์กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอให้ฟรีเป็นการกุศลให้กับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า ทู โฟร์ ซิก ไฟว์ Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกเดือนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ทำนายดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับท่านใดที่ชอบดูพวก Pick a Card Pick a Stone หรือว่า เค เอฟ เอส Extra นะคะ อาจารย์จะโพสต์ด้านล่างเป็น playlist เอาไว้ให้นะคะ สามารถไปดูเพลินๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครอยากดูเป็นดวงรายเดือนให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้าง ราศีกันย์ทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมเป็นแนวทางนะคะ Openness ราศีกันย์ Insight Eight of Wands The Lovers The Empress Seven of Pentacles Three of Wands The World Knights of Pentacles Knights of Wands Three of Cups Six of Swords Page of Wands and the last one is Knights of Swords อืม สวยจัง ดีมากเลย อ่ะ เอาแบบนี้นะ ยามขึ้นอย่าหลงระเริง ยามลงอย่าท้อนะคะ อาจารย์พูดคำนี้เมื่อไหร่ เราต้องอยู่บนความเป็นจริง แล้วก็อยู่ตรงกลางให้ได้นะคะ อย่าหลงระเริงกับมันนะ อ่า พลังงานของคุณน่ะ มันเป็นคำว่าดวงค่อนข้างเหมือนเป็นคำว่าฟ้าเปิดดวงเปิดอะ แล้วมัน มันเหมือนกับว่าดวงมันขึ้น ขึ้นเหมือนกันนะ ขึ้นทะยานเลยแหละ เอาจริงๆแล้ว ขึ้นดีมากๆด้วยซ้ำไป แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะรบกวนทำให้ดวงมัน drop ลงได้เพราะตัวคุณ ก็คือเรื่องอารมณ์ ฉะนั้นมีสติให้มากไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามแต่ เพราะว่าช่วงนี้ของคุณเนี่ยมันจะเหมือนคำว่า Mood swing อะคือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยว happy เดี๋ยวเดียวใจ เดี๋ยวดีใจ เดี๋ยวแบบปะปนอะอารมณ์มันเหมือนเหมือนประหนึ่งว่าหลากหลายไปหมดเลยนะคะอ่าฉะนั้นช่วงนี้เลยต้องควบคุมสติดึงสติกลับมาให้ได้ ถ้าเราควบคุมตรงจุดนี้ไม่ได้ มันจะทำให้ตัวเราเองทุกข์และดึงพลังงานด้านลบเข้ามาด้วยตัวของตัวเราเอง โทษใครอื่นไม่ได้นอกจากตัวเรานะคะ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เอาตัวเราให้มีสติและอาจารย์เชื่อว่าสิ่งต่างๆดีๆมันจะมีแบบเรื่องดีๆเกิดขึ้นคุณพลังงานคุณขึ้นสวยมากนะ สวยจริงๆ ฉะนั้นเลยบอกว่าหนึ่งอย่างบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยความคิดของคุณสมองของคุณโลดแล่นมาก มันเป็นคำว่าฟ้าเปิดดวงเปิดคือสิ่งดีๆจะเปิดเข้ามาแต่ถ้าคุณไปขวางกั้นกระทำความชั่วกระทำความไม่ดี นินทาว่าร้ายคนอื่น และอื่นๆ ในรูปแบบที่เป็นความชั่วในรูปแบบต่างๆ มันเหมือนเป็นการกันบล็อกสิ่งที่มันดีๆ มันกำลังจะเข้ามาหาคุณ เปรียบเทียบให้ฟังว่าความดีกำลังจะเข้ามากอดคุณและอ่ะคุณทำไม่ดีซะงั้นอ่ะเขาก็ถอยหนีออกไปทีละ step ทีละขั้นทีละตอน ฉะนั้นอะไรบอกว่าให้คุณเองหมั่นกระทำสิ่งดีๆในรูปแบบต่างๆ โดยที่ตัวเราเองไม่เดือดร้อนด้วยนะคะ ไม่ใช่ทำความดีจนกระทั่งเบียดเบียนตัวเองไม่ได้นะอ่ะช่วงนี้เลยบอกว่าคุณจะเป็นที่รักมากๆ ไปไหนมาไหนมันเหมือนกับว่ามีคนให้ความสนใจเรา เป็นดวงของคำว่าโดดเด่น ดาวเด่นได้ด้วย แล้วก็ในเรื่องสติปัญญาความคิดของคุณดีมากๆในช่วงนี้ มันเหมือนกับว่า มันเหมือนพลังงานจักรวาลดังๆ มันส่งมาหาคุณดีนะคะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละส่งมาหาคุณดี เพราะว่าถ้าเราทำดีมันก็เป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็พลังงานมันขึ้นคำว่าการวางแผนในชีวิตของคุณดีมากขึ้น พลังงานความคิด การวางแผนในชีวิต การคิดความอ่าน การจัดระเบียบในเรื่องความคิดและเรื่องอื่นๆ มันก็เลยดีตามมาด้วย ฉะนั้นขอให้คุณเจอแต่สิ่งดี เพราะพลังงานขึ้นการพัฒนาการก้าวกระโดด มีการเลื่อนตำแหน่งก็ได้สำหรับบางท่าน บางท่านอาจจะได้เจอเพื่อนฝูง เจอมิตรภาพ เจอการงานที่ดีมากกว่าเดิม และมันเป็นคำว่าอุดมสมบูรณ์ เอ้ย มันเลิศอะดีมากๆเลย ฉะนั้นขอให้คุณเองนะคะ เจอสิ่งดีๆ แต่อย่างที่บอกคือมันอยู่ที่ตัวเราด้วย อยู่ที่การกระทำของเราสำคัญที่สุดด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าอาจารย์บอกดีแล้วคุณก็ไม่ทำมาหากินก็ไม่ได้นะคะ ดวงมันเปิดขนาดนี้ก็ต้องอดทนทำมาหากินแล้วต่อสู้กันต่อไป สู้ๆอาจารย์เป็นกำลังใจให้ อ่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อืม King of Swords Six of Wands Page of Pentacles Six, uh, Ten of Swords Three of Swords พลังงานที่มันเป็นคำว่าสิ่งที่มันไม่ดีกำลังจะออกไป สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา พลังงานที่อาจารย์เห็นนะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นพลังงานที่ว่าสิ่งที่คุณกำลังคาดคิดคาดหวังอะถ้าคุณลงมือทำมันจะเป็นความจริงที่จะเกิดขึ้น มันจะไม่ใช่ความฝันที่มันหลุดลอยไป มันอาจจะมีโอกาสที่ยื่นเข้ามาหาตัวคุณ อาจจะต้องรับโอกาสตรงนั้นเอาไว้ ความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณดีมากๆ ถ้าคุณอดทนต่อสู้ บางอย่างที่เป็นอุปสรรคมันคือบทเรียน เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป อ่ะอาจจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อย แต่ท่องเข้าไว้โชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำเราเรายังมีอะไรทำให้อดทนต่อสู้นะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาตัวคุณ บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้ต้องพลิกแพลงสถานการณ์ค่อนข้างเยอะนะคะ มีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะ แต่อาจารย์เชื่อว่าการที่เราพลิกแพลงสถานการณ์เก่งนะคะ มันอาจจะแปลว่าเอาตัวรอดต่างๆเก่ง บางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกเซลล์ อะไรที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวกของสวยงามของประดับตกแต่งสื่อออนไลน์ เกษตรกรรม เกี่ยวกับเรื่องพืชสวนไร่นา อาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องความคิดการวางแผน หรืออาชีพที่แบบสมมติเป็นทนายความ เป็นอาชีพต้องใช้ความคิดบัญชี งานต้องจัดการหลากหลายอย่าง เป็นนายหน้า หรือเป็นอาชีพที่อาจจะเป็นพวกงานอีเวนต์ต่างๆ มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นมากๆด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยจงใช้สติปัญญาในการดำเนินทุกอย่าง แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ บางท่านอาจจะมีการเรียนรู้เพิ่มเติม มีสิ่งต่างๆใหม่ๆที่คุณกำลังจะได้รับเข้ามา เป็นความรู้ เป็นองค์ความรู้ดีๆเข้ามา จงรับมันไว้ บางท่านอาจจะเจอเจ้านายที่ดี เจอลูกน้องที่ดี เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะ อดทนพยายามต่อไป เพราะพลังงานคุณขึ้นเด่นมากจริงๆ ที่อาจารย์ต้องเปิดเพิ่มเติม เพราะพลังงานมันบอกให้เปิด อาจารย์ก็เลยต้องเปิดนะ บาง บางราศีไม่ได้เปิดเพิ่ม มัน มันเนี่ยราศีเนี่ยต้องเปิดเพิ่มเรื่อยๆ เพราะว่าพลังงานมันเหมือนมัน มันเด้งเข้ามาว่า ถ้าบางท่านอาจจะแปลว่าออกจากงานประจำไปทำอาชีพเสริมได้นะ อืม บางท่านอาจจะมีการขยายกิจการในอาชีพหลักของคุณ ก็คือบางคนอาจจะทำธุรกิจต่างๆ ในช่วงนี้ของคุณมันเหมือนกับว่าคุณมีฝีมือมาก บางท่านอาจจะแบบว่าเฮ้ยเป็นดาวเด่น คนเล็งเห็นในฝีมือของคุณ ดึงตัวคุณไปทำงานนู่นนี่นั่น บางท่านบางทำงานเป็นฟรีแลนซ์ ช่วงนี้งานจะวิ่งเข้าชน เรียกว่าค่อนข้างเยอะ อาจารย์ถึงบอกว่าอุดมสมบูรณ์อ่ะ มันเป็นคำที่แบบให้สำหรับราศีนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของคำว่าการก้าวกระโดด การก้าวหน้า แล้วมันมีสิ่งดีๆตามมา แต่บางท่านอาจจะต้องเจออุปสรรค เจอสิ่งที่มันเป็นบทเรียนให้กับเราหน่อยนะคะ ก่อนที่จะได้ดีนะ บางทีเหมือนมันเปรียบเทียบฟังว่ากรรมต้องมาลุมเราก่อน เป็นบทเรียนให้กับเราก่อน ก่อนที่จะเจอสิ่งดีๆ บางท่านที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการจินตนาการอาร์ตนะคะ กราฟิกอะไรต่างๆ ค่อนข้างโดดเด่นด้วยเช่นเดียวกัน ข้อดีของคุณนะ ไปไหนมาไหนคนก็รัก คนก็เมตตาเรา ให้ ให้การสนับสนุนเรา เรียกว่าราบรื่นได้ไหม ได้ ราบรื่นมากด้วยซ้ำไปนะคะ ถึงแม้มันอาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อย แต่เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น มันเหมือนกับว่ามันเป็นปัญหาที่มันผ่านพ้นไปไว หรือเป็นปัญหาที่มันแก้ไขได้อะ เออ ดีมากๆนะคะ ขอให้คุณโชคดีมากๆ พลังงานของคุณไม่มีอะไรที่แบบอาจารย์จะพูดมากมายนะ พูดมากเดี๋ยวเจ็บคอนะ <laughs> แต่เป็นความมั่นคงละกัน บางท่านถ้าคิดจะเปลี่ยนแปลงงานก็คือคิดดีๆก่อนที่จะไป เพราะว่าบางทีบางครั้งอาจจะแปลว่ามีงานที่มันดีรองรับอยู่ในอนาคตก็คืออดทนต่อไปก่อน อืม เพราะว่าแต่ถ้าบางคนมีที่ใหม่รองรับแล้ว ได้เซ็นละ เซ็นสัญญาเข้าค่ายของเขาแล้ว <laughs> เซ็นสัญญาเข้าบริษัทเขาแล้ว คือไปได้นะคะ แต่ถ้าบางคนจะขยายกิจการ ถ้าบางคนมีเจ้าของกิจการได้เช่นเดียวกัน คือช่วงนี้มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาดีในการที่จะทำอะไรใหม่ๆ แต่ถ้าคุณทุกๆอย่างพร้อม ทุกอย่างที่คุณวางแผนมันพร้อมและไปต่อได้เลย ดีเลิศมากเลยนะคะ อืม เพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกตรงๆว่า sense ของคุณจะค่อนข้างแรง sense ในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงต้องเป็น six sense เสมอไป แต่ sense ในการที่แบบเฮ้ยจะดำเนินชีวิตไปด้านไหน ฉันจะไปซ้ายไปขวาดีจะตัดสินใจได้ได้มั่นคงและเฉียบแหลมมากขึ้น คือเฉียบขาดมากขึ้นนะคะ การตัดสินใจของคุณมันจะมั่นใจ แล้วก็มีสติในเวลาเดียวกัน แล้วก็เฉียบแหลมมากขึ้น ว่าเอ๊ะฉันจะไปด้านไหนดี เออหรือว่าเราจะเอาลูกน้องคนนี้ไปทำงานยังไงดี คือคุณจะมองหลาย ๆ อย่างขาดมากขึ้นค่ะ ดีเฉียบแหลมค่ะ เนี่ยบอกแค่นี้เลย สติปัญญาดีนะคะมันมันทะยานในเรื่องแบบความจำเรื่องความคิด ความคิดสร้างสรรค์ความเป็นผู้นำเยอะเหมือนกัน เลิศ เรามาดูเรื่องการเรียน Four of Wands ขึ้นมา The Star การเรียนของคุณดีนะ แต่ต้องอ่านซ้ำๆย้ำๆนะคะ อดทนพยายามพยายามขยันหมั่นเพียรอาจจะหมดเงินไปกับการเรียนพิเศษเพิ่มเติม เรียนภาษาก็ได้หรือเรียนอื่นๆ ดีหมดเลยเรื่องการเรียนของคุณประสบความสำเร็จมากค่ะ ดีเลิศมาก แต่ไม่ใช่ว่าอาจารย์บอกแล้วว่าคุณขี้เกียจไม่อ่านหนังสือก็ไม่ได้นะคะ รอคอยความสำเร็จไม่ได้ต้องอ่านด้วยขยันด้วย แล้วก็ลงมือทำด้วย มีโอกาสสอบผ่านสอบได้ แล้วบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยมีความโดดเด่นในแบบในเรื่องการเรียนมากๆเป็นพิเศษนะคะ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าเด่นด้านกิจกรรมก็ได้เป็นได้หมดเลยนะคะ แต่โดยภาพรวมมันเหมือนกับว่า คือ ถ้าไม่ได้เนี่ยก็คือต้องทำอะไรแบบซ้ำๆย้ำๆแค่นั้นเองคืออ่านทบทวนเยอะๆห้ามขี้เกียจมีโอกาสสำเร็จสูงคือเรื่องการเรียนค่อนข้างไปได้ดีมากเลยนะเนี่ยไปได้ดีแบบมากๆเลยนะคะแล้วก็บางท่านทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอาจจะแปลว่าเออต้องทำงานหลากหลายอย่างคือเหนื่อยนิดนึงหัวหมุนมากแต่มันก็ผ่านไปได้ค่ะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่ารอในการเรียนต่อต่างประเทศก็คือถ้าสมมติว่าทุกอย่างพร้อมก็คือสามารถไปได้ถ้าคุณมีทุกอย่างเอกสารทุกอย่างประเทศเขาโอเคให้เปิดไปได้ก็คือไปได้เลยเพราะว่าพลังงานของบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ต่างๆคือแบบไปเรียนต่อต่างประเทศแต่บางท่านอาจจะแปลว่าเออตอนนี้ไปเรียนอีกจังหวัดนึงอะไรเงี้ยหรือว่าต้องย้ายตัวเองไปเรียนอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยนะคะหรือฝึกงานคือเป็นคือเอาง่ายว่ารอดอะดีรอดไม่มีปัญหาอะไรเรื่องการเรียนใช้ได้นะคะขอเป็นกำลังใจให้คุณนะถ้ายังทำไม่ได้ไม่เป็นไรลองใหม่จนกว่าจะได้ความพยายามครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งอาจจะทำสำเร็จอย่าละทิ้งในครั้งที่หนึ่งร้อยสู้ๆเป็นคติประจำใจของอาจารย์กิ่งฟ้าเลยนะคะ สำหรับการเงินเป็นยังไงบ้าง Two of Cups Six of Cups The Moon Queen of Wands Ten of Cups ในเรื่องการเงินของคุณขึ้นใช้ได้นะถือว่าดีมากด้วย บางท่านอาจจะได้มรดกตกทอดได้ของขวัญชิ้นโบแดง ได้ของที่แบบ ของที่มันมันควรที่จะเป็นของเราอะค่ะของของมีค่าของล้ำค่า แต่เรื่องการเงินหนึ่งอย่างคือ อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์แล้วก็อย่าไว้ใจใครง่ายนะคะจะลงทุนร่วมหุ้นอะไรกับใครดูดีๆจะไปกดลิงก์นู้นลิงก์แบบลิงก์ผิดพลาดเดี๋ยวขโมยตังค์เราไปคือดูดีๆนะคะตอนนี้คืออะไรก็ไว้ใจไม่ได้นะเพราะพลังงานขึ้นคำว่าจงกลัวเอาไว้ดีที่สุดในบางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องการเงินโดยเฉพาะนะเพราะว่าบางทีถ้าสมมติเราโลภมากเกินไปลาภหายได้ แล้วพลังงานของคุณในช่วงนี้บางท่านอาจจะแปลว่า มีโอกาสที่จะได้เงิน <laughs> มาจากความรักก็ได้ บางคนบอกอุ๊ยแต่งงานมั่นหมายอะไรอย่างเงี้ย อาจจะหมดเงินไปกับตรงจุดนี้หรือได้เงินมันมาก็ได้ประมาณนี้นะคะ คือมันเหมือนกับว่า มีคน support ในเรื่องการเงินให้กับเราก็ได้ หรือตัวเราเองทำงานหลากหลายอย่าง มันเลยเข้ามาหลากหลายทาง เพราะพลังงานมันขึ้นคำว่ามากกว่าหนึ่งช่องทาง แต่พลังงานขึ้นการช่วยเหลือนะในเรื่องการเงินดีมากๆ ในกรณีบางคนที่ยังใช้เงินของคนที่มีพระคุณเราอยู่ ประหยัดเงินใช้เงินอย่างมีสติด้วยนะคะ แต่ถ้าเราหาเงินเองได้ก็ต้องเก็บเงินด้วยนะคะ แล้วก็เหลือกินเหลือใช้เอาไว้สำหรับอนาคตได้ด้วยนะคะ คือสิ่งเหล่านี้เราต้องแบ่งแยกเงินเอาเองแต่ละกอง อ่ะเพราะพลังงานคุณช่วงนี้เรื่องการเงินมันคือไปได้ดีมากๆนะ แต่แค่ว่า เงินอาจจะมีหมดไปบ้างเล็กๆน้อยๆตามภาษาใช้จ่ายชีวิตประจำวัน แต่ไม่ถึงขั้นน่ากลัวอะไร แล้วเงินบางท่านอาจจะได้แบบถ้าคุณทำพวกสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลเงินเข้ามาสะพัดมาก ใช้สื่อออนไลน์ใช้สื่อโซเชียลเป็นประโยชน์ บางท่านอาจจะทำมากกว่าหนึ่งอาชีพ ก็คือบางทีอาชีพรองคุณอาจจะได้มากกว่าอาชีพหลัก หรือว่าบางคนได้ค่าคอมมิชชั่น งานพิเศษต่างๆ รับจ็อบได้นะคะ เงินเข้ามาดีมาก ไม่มีปัญหาค่ะเรื่องเงิน ไม่มีปัญหาเลย ขอให้อย่าไปให้ใครเขาหลอกเราง่ายละกัน จะสั่งของออนไลน์ ก็ดูดีๆร้านไว้ใจได้ไหม จะไปไหนมาไหนไปที่สาธารณะลืมของมีค่าหรือเปล่า อย่าขี้ลืม ถ้าขี้ลืมทำให้เป็นหายนะวิบัติได้นะคะ <laughs> ลืมของมีค่าที่แบบสาธารณะต่างๆ ตอนนี้มันมันไม่มีใครไว้ใจได้แล้วนะคะอ่ะต้องบอกแบบนี้นะ ด้วยความปรารถนาดี ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคน เราต้องอยู่เหนือดวง ไม่ไปตามดวงนะคะ ดูอย่างมีสตินะคะ เรามาดูสำหรับความรักคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้าง วิตายแล้ว มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูงมากๆ แต่มันจะเจอผ่านสื่อกลาง อาจจะเป็นสื่อออนไลน์ได้ แต่ขอให้คุณสแกนคนดีๆนะ สแกนหมายถึงว่าดูคนนานๆ ไม่ใช่ว่าทุกคนในสื่อออนไลน์จะไว้ใจได้ แม้กระทั่งเจอตัวเป็นๆก็ไม่ใช่ว่าไว้ใจได้นะคะ แต่พลังงานที่อาจารย์เห็นคือมันมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตสูงมากๆ อาจจะมีพ่อสื่อแม่ชัก มีสื่อตรงกลางทำให้เจอกัน อาจารย์ถึงบอกว่าบางทีอาจจะเกิดจากการทำงานก็ได้ ถ้าไม่สื่อออนไลน์ก็คือการทำงานไปเรียนมหาลัยแล้วเจอกันเรียนพิเศษแล้วเจอกัน มี connection เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงนู่นนี่นั่นให้ความสนใจเราอะไรอย่างเงี้ย โอ้เสน่ห์ล้นอยู่ไม่ไม่เบานะ เอาจริงๆแล้ว <laughs> มันมีคนเข้ามาเนี่ย มีคนเหมือนมามาพยายามที่จะแบบมาจีบเราก็ได้ หรือเราจีบเขาก็จีบติดอะคือช่วงนี้มันเหมือนหัวใจของคุณค่อนข้างพองโต จะไปต่อยังไงก็อ่าแล้วแต่แล้วแต่ดวงชะตาของแต่ละคนนะคะ จะบอกแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมก็ใช่นะคะ ต้องบอกแบบนี้ คือมันมีคนเข้ามาค่ะ มีแน่ๆนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา แล้วก็ช่วงนี้ของคุณค่อนข้าง อ่ามีเสน่ห์ คือถ้าสมมติเราโปรยเสน่ห์หรือบางท่านอาจจะโพสต์รูปลงแบบ Instagram Facebook และอื่นๆนะคะ บางคน TikTok อะไรนู่นนี่นั่น คือมันก็เหมือนเป็นการโปรยเสน่ห์รูปแบบนึง มันอาจจะมีคนเข้ามาก็เป็นได้นะคะ ฉะนั้นค่อยๆดูไม่ต้องรีบร้อน เจอคนไม่ดีชีวิตเปลี่ยนได้ แต่ถ้าเจอคนดีชีวิตเราก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเรามาดูคนโสดที่มีสถานะไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง ก็ยังคงไม่ชัดเจนเพราะพลังงานขึ้นคำว่ามามาหายหายยังไม่ชัวร์แต่คนที่มันดีคนที่มันใช่จะเข้ามามากกว่าเดิม คือมันอาจจะเป็นได้ว่าคนที่มันไม่ใช่มันจะมีเหตุให้ออกไป แต่ถ้าคนที่คุณคุยอยู่เป็นคนที่ใช่เขาอาจจะยังอยู่ก็ได้ เดี๋ยวเราจะรู้เองว่าคนไหนโอเคไม่โอเค มันจะบอกได้จากเซนส์ของเรา ในการคุยในการที่รู้จักกันมากขึ้นทุกๆวัน เราต้องคุยกับเขามากนะ เพราะพลังงานมันขึ้นคำว่า ต้องติดต่อกันเยอะ ต้องคุยกันบ่อยๆถึงจะรู้ แต่ถ้ามันมาหายหายมันน่าจะเป็นคนที่ยังไม่ใช่นะคะทีเดียว เอาเป็นว่าตอนนี้ยังสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนอยู่ แต่มันมีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่ในอนาคตถึงขั้นได้เป็นแฟนกันเหมือนกันนะ มีโอกาสสูงเหมือนกัน เรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนหรือแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้เรามาระวังเรื่องการทะเลาะกัน สำหรับคนที่มีแฟน ถ้ามันมีปัญหาเรื่องมือที่สาม มือที่สามเป็นได้หมดคือชู้สาวระยะทาง หรือว่าพ่อแม่กีดกัน หรือว่าคนรอบข้างไม่เห็นด้วยในการคบกัน หรือมีอุปสรรคในการพิสูจน์หัวใจ ให้มันมั่นใจมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้อาจจะมีเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าถ้าคุณทั้งสองคนต่อสู้กันไม่ไหวในช่วงนี้ เรามาระวังเรื่องการปล่อยมือ อาจารย์ไม่อยากเห็นใครเลิกลากันนะคะ ฉะนั้นถ้าคุณรักกันจริง ยังพอปรับความเข้าใจกันได้อยู่ ก็คือพยายามที่จะ คุยกันให้มากกว่านี้นิดนึงละกัน เพื่อให้เพื่อแบบเหมือนต่างคนต่างเข้าใจกันให้มากกว่าเดิม เพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่ามีเรื่องไม่ค่อยเข้าใจกัน มีเรื่องผิดใจกัน แล้วก็ เหมือนมีอีโก้มีกำแพงเข้ามากั้นนะ แล้วก็ถ้ามันเป็นเรื่องชู้สาวมันอาจจะถึงขั้นเลิกลา ถ้ามันมีการผิดศีลธรรมข้อสาม ไม่คุณหรือเขาก็ตามแต่มันไปจากกันได้ มันเหมือนพอมารู้แล้วมันเหมือนหัวใจสลายอะค่ะ อาจารย์ก็ไม่อยากให้ใครเจอแบบนี้นะคะ ฉะนั้นถ้ามันมีใครเข้ามามีสติให้มากๆ ถ้ายิ่งจากตัวเรา เพราะว่าตอนนี้เราคุย อาจารย์คุยด้วยเนาะ มันก็เป็นลักษณะของว่า ถ้าเรามีแฟนอยู่แล้ว อย่าผิดศีลธรรมข้อสาม คืออย่าผิดลูกผิดเมียใคร เรามีแฟนอยู่แล้ว อย่าไปคุยกับคนที่มีเจ้าของ หรือว่าไปคุยกับคนอื่นนะคะ คือถ้าสมมติมันไม่ไม่ไม่โอเคกับแฟนก็คือจบกับกับเขาก่อนแล้วค่อยว่ากันไปเกาะไปต่อคนอื่น อันนี้คือทำให้มันถูกสเต็ปนะคะ ถ้ามันเกิดอะไรอย่างนี้ก็อย่าอย่าไปแบบ เขาเรียกว่าเผื่อเลือกกลางคัน มันมันจะกลายเป็นเห็นแก่ตัวไปนะคะ อยู่บนความที่ถูกต้องละกัน อาจารย์เชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด แต่แค่ว่าจะปฏิบัติหรือเปล่าอีกเรื่องนึง แต่ถ้าในกรณีบางท่านอาจจะบอกไม่มีเรื่องชู้สาวไม่มีเรื่องอุปสรรคอะไร แต่อาจจะเป็นคำว่าทัศนคติไม่ตรงกัน พยายามปรับกันให้ได้ ถ้าบางคนปรับกันไม่ได้จริงๆ มันอาจจะต้องปล่อยมือออกจากกันนะคะ ก็อย่าปล่อยเลยนะคะ ถ้าในกรณีบางคนยังรักกันอยู่ ก็จับมือกันให้แน่นพอ ช่วงนี้มันเป็นเอาตรงๆนะ บทพิสูจน์หัวใจในเดือนนี้สำหรับตัวคุณ อาจารย์ไม่อยากทำนายแบบนี้นะ แต่อาจารย์มองว่ามันคือคือการทำนายเพื่อเป็นแนวทางให้คุณระมัดระวัง เราจะได้รู้เท่าทันอารมณ์และเหตุการณ์ต่างๆได้ อาจจะไม่มีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นสำหรับบางคู่เลยนะคะ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นสักคู่หนึ่งถ้าเรามีสติ สติค่ะ ช่วยเหลือได้ทุกอย่าง สำหรับคนที่แต่งงานแล้วปกติดีนะคะ ดีมากๆ อ๋อ ต้องบอกอีกหนึ่งอย่างสำหรับคนที่มีแฟน ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะแปลว่าจบจากการเป็นแฟนไปเป็นสามีภรรยาก็ได้ อาจจะมีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองคือแต่งงานมั่นหมาย หากเป็นเช่นนั้น ขอแสดงความยินดีด้วย หากเป็นเช่นนั้น อาจารย์ดีใจด้วยนะนะมากมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างแรกเป็นอย่างหลังแล้วกันนะ แต่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วไม่มีปัญหาอะไรช่วงนี้คือไปเรื่อยๆโอเคมากๆค่ะ ไม่น่าเป็นห่วงเป็นห่วงคนที่มีแฟนมากกว่านะคะ ตอนนี้อ่ะสำหรับสุขภาพเป็นยังไงบ้าง สุขภาพก็คือใครที่ป่วยอยู่มีโอกาสหาย แต่ถ้า ตอนนี้เนี่ยต้องระมัดระวังบางคนน้ำในหูไม่เท่ากัน บางคนอาจจะปวดศีรษะปวดหัวทำงานหนักนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าปวดคอบ่าไหล่ปวดหลังทำงานค่อนข้างเยอะทำให้นอนไม่ค่อยเพียงพอหรือหรือเกิดอาการเครียดทำให้บางทีตอนนอนก็คิดเรื่องงานคิดเรื่องอื่นๆ คิดเรื่องอะไรส่วนตัวของเราไปเรื่อยเปื่อยนะคะ มันจะเป็นเรื่องอารมณ์ซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นระบบภายในก็คือคือคุณผู้หญิงไปตรวจนิดนึงละกัน บางท่านอาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวกคอเลสเตอรอลก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องเลือดต่างๆตรวจกันดีๆด้วยละกันนะคะ รักษาสุขภาพออกกำลังกายบ้างจะช่วยได้เยอะสำหรับตัวคุณ แล้วก็นั่งสมาธิบ้าง การทำบุญอาจารย์บอกเสมอพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นนะคะ บางท่านอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรากตัญญูกับเขาให้มากที่สุดนะคะ อาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุม มีมุมสว่าง มีมุม dark มากๆ ถ้ามุมสว่างถ้าเรามีคนที่เขาดูแลเรามาอย่างดี มีพระคุณต่อเรา เราควรที่จะตอบแทนบุญคุณกับเขานะคะ หรือว่า ทำเท่าที่เราไหวละกันนะคะ อาจจะเป็นการที่เรายิ่งให้เรายิ่งได้ อาจารย์บอกเลยนะ คนที่มีความกตัญญูเจริญ เห็นมานักต่อนักแล้ว และอาจารย์เองก็พิสูจน์เอง ยิ่งให้เรายิ่งได้ แต่ต้องให้โดยที่เราแบบไม่เดือดร้อนนะคะ คือหรือไม่งั้นแปลว่าไม่เถียงพ่อเถียงแม่ไม่เถียงคนที่มีพระคุณก็ได้ คือสิ่งต่างๆเหล่านี้คือมันมันสามารถปฏิบัติได้หลากหลากหลายแนวนะคะ อ่ะแต่ถ้าทำบุญนอกอ่ะทำบุญในบ้านกับพระในบ้านเสร็จแล้วนะทำบุญนอกบ้านอ๋ออีกหนึ่งอย่างขอโทษทีค่ะสำหรับบางคนที่อาจจะมีพ่อแม่ที่แบบอ่ะตามที่เราเห็นตามข่าวคือ dark มากๆนะคะกตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามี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 แบบทั้งทั้งดีและไม่ดีละกันนะคะทำอะไรก็ตามแต่ที่เรารู้สึกว่าไม่ลำบากใจที่สุดละกันทำบุญนอกบ้านแนะนำนะคะให้ทำเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อผู้ป่วยติดเตียงนะคะหรือว่าวัดพระบาทน้ำพุดีมากที่สุด ที่อื่นก็ดีนะคะคือคือคือที่อาจารย์เห็นมันดันเห็นขึ้นแบบนี้ขึ้นมาเท่านั้นเองแต่ทำอื่นทำที่อื่นก็ดีแล้วก็ อยากให้คุณ หมั่นนั่งนั่งสมาธิอ่ะจริงๆพลังงานคุณคือการสวดมนต์นั่งสมาธิก็ยิ่งดีนะการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้แล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านที่เป็นเสียงของอาจารย์สวดได้แล้วมีเคล็ดลับอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็การนั่งสมาธิการถ้าใครนั่งสมาธิไม่เป็นก็ลองไปดูใน YouTube และก็ไปหาหลากหลายที่หรือว่าไปปรึกษากับคนที่เป็นคือพระพระต่างๆก็ได้หรือผู้ปฏิบัติธรรมที่แบบไว้ใจได้อะค่ะไปไปถามดูว่าเออนั่งสมาธิทำยังไงปฏิบัติธรรมทำยังไงจริงๆการนั่งสมาธิทำได้หลากหลายแบบหนึ่งนาทีก็คือบุญนะคะถ้าเราตั้งใจที่จะนั่งสมาธิสักหนึ่งนาที ค่อยๆเพิ่มเป็น ห้า นาที สิบ นาที ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีไปเรื่อยๆนะคะ มันจะช่วยได้เยอะ คือการที่เรานั่งสมาธิมันทำให้จิตใจเราผ่องใส หน้าเราก็จะผ่องใส จิตใจก็จะเบิกบาน พลังงานด้านดีๆก็จะพร้อมที่จะเข้ามาหาเรา เอ่อ เหมือนคล้ายๆเขารู้แล้ว หุย คนนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบ เฮ้ย เหมือนเหมือนเทวดาคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เหมือนดวงมันเปิดอะไรเงี้ย ฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเราเองต้องโอเพนตัวเองกับพลังงานด้านดีๆด้วยเช่นเดียวกันนะ เอ่อ แล้วก็เรื่องอื่นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ จริงๆแล้วนอกนั้นก็ไม่มีอะไร อืม โอเค ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จถ้าเป็นไปได้ก็กรวดน้ำลงดินบ้างนะคะ ไม่งั้นก็แผ่เมตตา จริงๆพลังงานของคุณถ้าสวดมนต์แผ่เมตบทแบบแผ่เมตตาใหญ่จะยิ่งดีต่อตัวคุณ มันยาวมากค่ะ อาจารย์เข้าใจ แต่ถ้าคุณทำได้จะยิ่งดีบทแผ่เมตตาใหญ่ ไปหาดูนะ ไปทำดูจะยิ่งดีต่อตัวเรานะคะ อ่ะ โอเค อาจารย์ก็ขออนุญาตจบคำทำนายไปเท่านี้นะคะ หมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่เราทำด้วยใจสูงและจิตบริสุทธิ์ สิ่งดีๆจะตอบแทนคุณอย่างไว อย่ากระทำความชั่ว เพราะว่าคนทำชั่วได้ดีไม่มี เมื่อถึงเวลากรรมจะเล่นงานเรา ฉะนั้นขอให้กรรมดีเล่นงานเราดีกว่ากรรมชั่วนะคะ อ่ะ ขอให้คุณและครอบครัวของคุณสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายเดี๋ยวเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ มี สอง ไอ จี วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ